สวัสดีครับ นี่คือช่องหมอกาลิเลโอ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีลัคนาเมถุน ตลอดปีพุทธศักราช 2569 การทำนายนี้อ้างอิงจากการโคจรของดาวใหญ่ จังหวะดาวจร และโครงสร้างดวงตามหลักโหราศาสตร์ ไม่ใช่คำทำนายเพื่อสร้างความกลัว และไม่ใช่คำตัดสินชีวิต ขอให้คุณใช้ดวงนี้เป็นแผนที่ทางความคิด ไม่ใช่กรอบจำกัดการตัดสินใจ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มที่ภาพรวมของลัคนาเมถุนในปี 2569 กันครับ ปี 2569 เป็นปีที่สำคัญมากสำหรับลัคนาเมถุน นี่คือปีแห่งการจัดระเบียบความคิดและทิศทางชีวิต ลัคนาเมถุนเป็นคนคิดเร็ว ปรับตัวไว แต่บางครั้งชีวิตจะกระจัดกระจายเพราะคิดหลายทางพร้อมกัน ปีนี้ดวงดาวจะบังคับให้คุณเลือกอย่างจริงจัง ไม่ใช่การเลือกเพราะอารมณ์ แต่เป็นการเลือกจากเหตุผล ประสบการณ์ และผลลัพธ์ระยะยาว ถ้าคุณยังลังเล ชีวิตจะรู้สึกเหนื่อยและวุ่นวาย แต่ถ้าคุณกล้าตัดบางทางทิ้ง ปีนี้จะกลายเป็นปีที่ความคิดของคุณคมชัดขึ้นอย่างมาก การงานของลัคนาเมถุนในปี 2569 ผูกกับเรื่องของความคิด การพูด การเขียน และการตัดสินใจ คุณจะถูกประเมินไม่ใช่จากแรงที่ใช้ แต่จากคุณภาพของความคิด ถ้าคุณทำงานประจำ ปีนี้จะมีงานที่ต้อง คิด วิเคราะห์ สื่อสาร หรือเจรจามากขึ้น คุณอาจได้ทำงานที่ใช้สมองมากกว่ากำลัง ถ้าคุณทำธุรกิจ ปีนี้เหมาะกับงานออนไลน์ งานสื่อ งานข้อมูล หรือการวางกลยุทธ์ คำเตือนสำคัญคือ อย่ารับงานมากเกินไปเพียงเพราะคุณทำได้ ปีนี้คนที่รู้จักเลือกงานจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ทำทุกอย่าง การเงินของลัคนาเมถุนในปี 2569 จะสัมพันธ์กับความรู้และทักษะ ยิ่งคุณมีทักษะเฉพาะ รายได้จะยิ่งชัดเจน รายได้อาจมาจากหลายทาง แต่ไม่ควรกระจัดกระจายเกินไป ปีนี้ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรเร็ว แต่เหมาะกับการลงทุนในความรู้หรือการพัฒนาทักษะใหม่ รายจ่ายสำคัญมักเกี่ยวกับการเรียน อุปกรณ์ทำงาน หรือการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณบริหารดี ปลายปีนี้การเงินจะมั่นคงกว่าที่คิด ความรักของลัคนาเมถุนในปี 2569 เป็นเรื่องของการสื่อสารที่แท้จริง คนโสดมีโอกาสเจอคนจากการทำงาน การเรียน หรือโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์จะเริ่มจากการคุยมากกว่าความหวือหวา คนมีคู่ปีนี้ต้องระวังคำพูดและการเข้าใจผิด บางครั้งคุณคิดว่าอีกฝ่ายเข้าใจ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ ถ้าคุณกล้าพูดความจริง ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นกว่านี้ สุขภาพของลัคนาเมถุนในปีนี้ ต้องระวังเรื่องความเครียดทางความคิด ไม่ใช่ความเหนื่อยทางการร่างกาย แต่เป็นความล้าทางสมอง อาจมีอาการนอนไม่หลับ คิดเยอะ หรือสมาธิสั้น การพักผ่อนที่แท้จริงไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการหยุดคิดบ้าง ถ้าคุณจัดสมดุลความคิดได้สุขภาพ โดยรวมจะดีขึ้นมาก สรุปแล้ว ปี 2569 ของลัคนาเมถุน เป็นปีแห่งการเลือกทางชีวิต ไม่ใช่การเลือกแบบเร่งรีบ แต่เป็นการเลือกอย่างมีสติ ถ้าคุณโฟกัส ลดความฟุ้ง และเชื่อในเหตุผล ปลายปีนี้คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนทั้งในงาน การเงิน และความมั่นคงทางใจ ผมคือหมอกาลิเลโอ ขอให้ดวงดาวเป็นเพียงแสงนำทาง แต่ผู้ที่กำหนดทิศทางชีวิตคุณคือตัวคุณเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปลัคนาถัดไปครับ